ดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องอดามาตามพ่อยอดวอนพี่น้อง พ่อยอดวอนเพิ่นได้ไปบวงสรวงอยู่พระธาตุพี่น้องได้ทั้งเลขขันน้ำมนต์และก็เลขจุดธูปพี่น้อง เราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าพ่อวอนเพิ่นได้เลขตัวใดมาฝาก เอฟ ซี ไปเลยค่ะ
มาเพิ่นจะเอาให้เบิ่งแต่ว่าในหั้นมันสิมีเลขน้ำมนต์กับเลขธูปเสี่ยงทายหนึ่งปีมีครั้งเดียวอยู่พระธาตุพนมจำลองอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ให้พ่อใหญ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่
เออก็สิเว้าเรื่อง
บวงสรวงตะวันนั่นบ่
บวงสรวงเอ่อมื้อวานของพระธาตุพนมประจำปีครั้งที่ยี่สิบแปด
ครั้งที่ยี่สิบแปด
ในปีนี้มันเถอะเป็นครั้งที่ยี่สิบแปดแล้ว แล้วก็การบวงสรวงนี่ก็มีหาหมากไม้ผลไม้ตั้งหลายอย่างไปบวงสรวงเป็นเสียงไหวเพิ่นนั่น
เครื่องไหว้
แล้วก็ก่อนที่เฮ็ดนั่นก็มีการจะให้เห็นรูปพระธาตุพนมจำลองนำว่าของอำเภอเมฆนี่
ว่ามันงามส่ำใดเนาะอืม
สิส่ำใด ก็สิใช้เวลาบ่ดนดอกเพราะว่าอาจารย์โกวิทเพิ่นเป็นผู้บรรยายให้แล้วก็ใช้เวลาอยู่สี่สิบเก้าวินาทีสิบเก้าวิอันละเอาก็คงเขียนนี่เนาะเอาเริ่มเลย
ใส่ไก่กับคนตนตึงจากก้อน
อืม
ดอนกาใส่ไม้นกใส่อาศัยคนคนของเฮากับเพิ่นกัน
เห็นบ่
มานี่หนูสิถือเองดอก
เอาจับจับเองนะจับเองเอา
หม้ออาศัยสองฟองกาอาศัยไม้ก่อนตี
เอาเบิ่งก่อนเนาะ
เนี่ย
จังดัง
ธาตุพนมจำลองของอำเภอเมฆก็เป็นลักษณะ
เบิ่งทีละกล้องบ่ล่ะจ้ะ
อ่าทีละกล้องทีละกล้อง
นี้แหละ
ทำจุนศาสนาซอยกันมาสร้างสร้างคุณงามความดี
ให้เห็นยอดนี่เด้อไม่ฮอดยอดอยู่
มีหอดยอด
วัด
เออฮอดยอดอยู่
ว่าห้อยปูมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแต่ละปีงานธาตุของเฮาเป็นงานสมโภชงานนมัสการหยังก็ตามอยู่ในสวนไว้ในวัดในว่าเฮาก็มาซอยกันเฮ็ดซอยกันทำจับแต่งแต่งบ่ายซอยกันถือกาเวยยาวัดจะไม่ซอยกันผ่อนคลายซอยกิจการงานวัดงานว่าก็ได้บุญในบุญกิริยาวัตถุ
อืม ทำพิธีหมู่บ้านแม่นบ่คะเนี่ย
เดี๋ยวเอาจะ
จากก้อนดอนกาใส่ไม้นกใส่อาศัยคนคนของเฮากับเพิ่นกันโดยดามสร้าง
คนหลายบ่หมู่บ้าน
หลายตัว
กะอายใส่หม้อ
คนหลายอยู่
หม้ออาศัยสองฟองกะอาศัยไม้ฟองตีได้ดอกดังๆเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าเจ้าคณะอำเภอนี่โอ้ยเพิ่นพอใจหลายเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ที่
ถือว่ามาซอยกันซอย
ได้เข้าไปบวงสรวงในองค์พระธาตุ
ทำจุนศาสนา
ทุกปีเฮ็ดแต่ข้างนอกไหม
เฮ็ดแต่ข้างนอก
ซอยกันมาสร้างสร้างคุณงาม
ทั้งหน้าทั้งด้านหน้าของ
มาวัดห้อยตาว่าห้อยปูมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแต่ละปีงานธาตุ
พระประธาน สมเด็จฤทธิ์ ปีนี้เฮ็ด
ครั้งที่ยี่สิบแปด
ของเฮา
ครั้งที่ยี่สิบแปด
เฮ็ด
เป็นงาน
แม่น
เต็มที่เลยเนาะ
สมโภชงานนมัสการ
เฮ็ดเต็มที่เลย
แม่นเพิ่นบอกเลขไปในในบ่จ้ะ
เออ
ในสวนไว้
ก็บ่รู้เดะ
ในวัดในว่าเฮาก็มาซอยกันเฮ็ดซอยกัน
บางทีก็ออกอยู่เดะปีนั้น
อืม
ทำจับแต่งแต่งบ่ายซอยกันถือกาเวยยาวัดจะไม่
ปีใดน้อครั้งที่ยี่สิบสี่ ตอนนั้นออกไหม
อืม
ซอย
ออก
ออก
กันผ่อนคลายซอยกิจการงานวัดงาน
สองสี่คนถูกหมด
ออกนี่เป็นบางปีนี่
ว่า
บางปีก็ออกเดะ
จ้ะ
ครั้งที่น่ะ
เงินแล้วแล้วบ่
แม่นอยู่
ตึงจากก้อน
แล้วเพิ่นมีเลข
อืม
กาใส่ไม้นกใส่อาศัยคนคน
บ่พ่อใหญ่คือได้ยินข่าวว่ามีเลข
ที่ละเพิ่นก็มีการบวงสรวงแล้วก็มีการนางรำระดับประเทศเด้โอ้อันนางลิลลี่แหมสาวลิลลี่ครับเพิ่นไป สอง สาม สี่คนเพิ่นล่ะ
นางแบบ
นางแบบแหม ไปรำของต่างประเทศพุ่นเด้เป็น
จ้ะ
ตัวแทนของประเทศแหม เขาก็มาซอยเพราะว่าเป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์ไหมเพิ่นเนาะ เขามาซอยเสถียรล่ะครับเพิ่น
อืม
เพิ่นต่อนี่ เขาเจ้าก็มาทำบุญมันเนาะ เขาก็บ่เรียกร้องหยังเด้ค่าไปค่ามาก็บ่เรียกร้องหยังเพียงแต่ ขอกำลังใจเพิ่นก็ให้ อันของขลังมันนี่ล่ะเออเป็นกระตุ้นเป็นนี่ล่ะเป็นกำลังใจเท่านั้นเขาพอใจแล้วอันเนาะ
จ้ะ มาด้วยใจว่าไงเนาะมาด้วยใจเพิ่น
มาด้วยใจมาทำบุญนั่นเด้อ เพราะอาจารย์เพิ่นพอใจหลายอยู่นะ แล้วก็ในช่วง เพิ่นบวงสรวงนั่นน่ะ ในช่วงหนึ่งนี่ก็ ผู้บวงสรวงนั่นก็ คล้ายๆก็บอกในๆเป็นเลขอยู่เด้
จ้ะ
แล้วก็มีเลขธูปอีกอยู่ เลขธูปนี่ส่วนเลขธูปนี่ นางล่ำล่ำมาท่านแล้วเด้เหลืออยู่ประมาณคนหนึ่งนี่ล่ะ ไปอ่านบัดว่า <laughs> สิหิวเขาวยังเสียล่ะก็เลยพากันออกไปก่อนไหม
จ้ะ
ก็เลยว่าท่านเห็นเลขธูปนำก็เลยมาถามถ้ายกสุกมื้อเช้าเนี่ยผู้อยู่นั่นตลอดจังก็เลยจังรู้จักเพิ่นเนาะ
อ๋อว่าเพิ่นจุดธูป
จุดธูปอืม
จ้ะ เพิ่นได้เลขตัวใดคะ
อย่างไอ้อันเบิ่งเบิ่งตอนนี้ก่อนตอนเพิ่น อันบวงสรวงจักน้อยๆเนาะเพิ่น
เอาเลขมาก่อน
เอาเรียกมาก่อนสิ
เดี๋ยวตอนนั้นสินี่ดอกเอาเลขมาก่อนเลขเลขธูปตัวใด
เออ เอาเอา เลขธูปนี่
เลขน้ำมนต์ตัวใด
เลขน้ำมนต์ สามหนึ่งเจ็ด ของจานสี อยู่ในอันทั้งด้านหน้าพระประธานของ
จานสีนี่พระฤาษีบ่
บ่เด้จานสีคนทำไมเป็นพิธีกรอยู่ในงานพระธาตุนั่นล่ะประจำวัดอัน
อืม
ธรรมพิทักษ์นี่แหละ
อ่าเลขเลขธูปตัวใดก็พี่
เลขธูปนี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม อืมเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม
มันก็ทำตัวเดียวกันเนาะ
เลขน้ำมนต์สามหนึ่งเจ็ดเนี่ยเลขตัวเดียวกัน
มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันล่ะแต่เพียงแต่
ซ้ำปาฏิหาริย์ได้เนี่ยพี่น้อง
เพียงแต่มัน
เลข
ผิดหลักร้อยกัน
จ้ะ
ครับต่อครับ
บวง จัดงานบวงสรวงครั้งที่ยี่สิบแปด เลขน้ำมนต์สามหนึ่งเจ็ดเลขธูปเจ็ดเจ็ดหนึ่งพี่น้องเลขตรงกันเด้อค่ะนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ใส่บัดนี้เอามาโชว์เบิ่งดู
แต่ก็แปลกเนาะขันน้ำมนต์
อ่าน้ำมนต์กับ
ในตัวเดียวกัน กับเลขธูป
กับ เลขธูปตรงกันคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักดูจ้ะเด้อ
คนละตอน
ตั้งแต่ตอนไปยังเพิ่นสินั่นน่ะแต่ว่าเว้าเพียงแต่ให้รู้จักว่าวิธีทำเพิ่นจังซั่นนะ อืม แล้วก็แค่นั้น
ข้าพเจ้าจะขออาราธนาเอายังดวงแก้วเจ้าเจ็ดประการ คือพระพุทธสมาธิเจ้า
วิธีทำเพิ่นก็เฮ็ดลักษณะแต่ว่าเป็นบางสิไป
แปลกเด้อ
เห็นนำไปบางช่วงบางตอนนะเพราะที่ถ่ายทำไว้ในมื้อ
จ้ะ
บวงสรวงนั่นล่ะ ก็ไปคุกคีนำกันกับเจ้าก็ตลอดแล้วล่ะแต่ว่าในช่วงนั้นก็เลยออกมาก่อน การจัด หมากไม้ผลไม้ก็จัดหาทำ ไปหาซื้อแล้วก็ พากันนวลเพิ่นล่ะไปมาสมทบกัน
เลขธูปกับเลขน้ำมนต์นี่แปลกเนาะตรงกันเนาะ
อ่ะ
แม่นแม่นจ้ะ
น้อยเด้อเนาะเลขสิตรงกันเนาะพิจารณาเด้อเบิ่งพี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในคลิปนี้เป็นเลข อ่าเลขน้ำมนต์กับเลขธูปกับเลขทั่งนะคะจัดงานครั้งที่ยี่สิบแปดบางปีมันก็จะออกตามครั้งที่นะคะ อ่าเลขน้ำมนต์นี่สามหนึ่งเจ็ด เลขธูปเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะตรงกันอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ ที่พระอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงได้ไปทำพิธีบวงสรวงนะคะ ชาวบ้านก็ความร่วมมือกันซื้อผลไม้ไปบ่แม่นสองคันรถบ่พ่อใหญ่
เออสองคันรถ
ผลไม้
มันหลายกว่านั้นเด้ของทางอื่นก็มานำกันไหม
สมทบเนาะ
สมทบกัน
ออก
หลาย
ผู้ละอย่างสองอย่างสามอย่างเนาะ ซุเที่ยสิบ่ค่อยเห็นเพิ่นบวงสรวงเนาะ
ได้ได้จักนาทีแล้ว
ได้
สิบแปดแล้วจ้ะ
อืม
ยังบ่เป็นหยังก็ถือว่าเปิดคลิปเอา
บ่เป็นหยังบ่ มันมีช่วง
แต่ว่าเพิ่นทำพิธีหมู่บ้านนี่เนาะ
เออมีมีช่วงบางตอนช่วงหนึ่งตอนปลายๆอัน ทางอันฤาษีเพิ่นได้ได้บอกอยู่นะฟังไว้จักหน่อยเนาะ เพิ่นกันเว้าเรื่องเล็กๆอยู่นะ
เพิ่นบอกว่าตัวใด
จำบ่ได้ปานใดฟังคลิปยังจัก
จำ
ฟังกันเนาะ อืม
แต่เพิ่นสิบอกตอนใดเนาะ
บอกใกล้ๆนี่ล่ะเล็กน้อยๆนึง
ใกล้ๆแล้วใกล้สิจบแล้วจ้ะ
ทิศเหนือก็ดี องค์อยู่ผู้เชียงก็ดีองค์อยู่ผู้โลก็ดีหลวงปู่จางก็ดีสำเร็จก็ดี
เอา
มาปราบปรามผีไล่อุอะ ปะกันทีสา
อืม จะบอกคนนี้
เทวบุตรเทวดาเพิ่นก็ลงมา
เออ
อืมร้อย
ร้อยเอ็ด
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ
เทวดาลงมาร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบอืมเพิ่นเสียงมือหนึ่งเพิ่นบอกเลขเขาดิท่านน่ะเห็นบ่ผู้อยู่ใกล้ๆกันนั่นน่ะ
อ๋อร้อยเจ็ดสิบ
เออ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดก็ยังตรงกันอีกเด้
เออ
อืม
อืม
นี่ล่ะ
เพิ่มเจ็ดศูนย์อีก
ที่ที่อันฤาษีเพิ่นบอกออกมากับเรื่องเป็นนี่เทวดาลงมาเพิ่นบอกเลขเขาดิท่าน
จ้า
เทวดาลงมาร้อยเจ็ดสิบ
ผู้อยู่ใกล้ เออลงมาเบิด
ลงมาเบิดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบองค์บ่
เออแล้วก็ที่องค์
เอ่อ
มันมันก็ตรงกันไป
เพิ่นเอิ้นอิหยังก็พอพราหมณ์บ่
อันฤาษีเออเป็นผู้ทำพิธีเป็นเออฤาษียังลืมไปเลย
เทวดา
อืม
เจ็ดสิบองค์เนาะพี่น้องฤาษีเป็นผู้บอกเพิ่นบ่
เออฤาษีเป็นผู้บอก
อ้าวสรุปในคลิปนี้นะคะ เทวดาลงมานี่ร้อยเจ็ดสิบองค์ เลขธูปหนึ่งเอ่อเลขธูปเจ็ดเจ็ดหนึ่งเลขน้ำมนต์สามหนึ่งเจ็ดเลขข้างที่เนี่ยเป็นสองแปดนะคะ เลขตรงกันอยู่นี่มีแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
เออฤาษีเนี่ยเพิ่นซื้อว่าฤาษีกาเด้ลืมข้ามไป
เพิ่นซื้อว่าจังใดก็สร้างเถอะข่อยเว้าไปแล้วว่าฤาษีผู้ข่อยสิเอาเลขข่อยบ่เอาซื้อไผทั้งนั้นล่ะพ่อใหญ่เจ้าจะซื้อฮักหลายอู้ยผู้ข่อยถ่ายคลิปผู้ข่อยเอาเลขเด้ผู้ข่อยบ่เอาซื้อคนเด้ซื้อนายกข่อยก็บ่เอาอู้พ่อใหญ่ย้อนซื้ออีหลี
ก็จะเอาเลขเด้ ก็จะเอาเลขเด้ อย่าหวานนะพี่นะ เออเลขขัง
เอา
พี่น้อง
น้ำมนต์ครั้งที่
ตัดออกเอาดอกตัด
อ้าวขอบคุณหลายๆ
ยี่สิบแปดเลขขังน้ำมนต์สามหนึ่งเจ็ด
ที่หาแนวทางมาฝาก เอฟซีนะคะ
เลขธูปเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอาก็เป็นจั่งซั้นล่ะที่ได้บันทึกมาได้ถ่ายมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
เทวดาลงมาร้อยเจ็ดสิบองค์นะคะขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
แบ่งปันเอฟ ซี ให้มีโชคมีลาภนำกัน
คุณตายอดวอนนะคะเด้อ
หาเทียบเป็นโชคเป็นลาภเนาะ
จ้า
เพิ่นก็บอกมาว่าจั่งซั้นล่ะ